ขั้นตอนการใส่หน้ากากอนามัยชนิดใช้แล้วทิ้ง หรือ Surgical Mask หนึ่ง เลือกขนาดหน้ากากอนามัยที่มีขนาดเหมาะสม สอง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ หรือเจลล้างมือ สาม ดึงสายคล้องหูทั้งสองข้างของหน้ากากอนามัยออกโดยเอาสีเข้มหรือด้านมันวาวออกด้านนอก และเอาด้านที่มีขดลวดไว้ด้านบน สี่ ดึงสายคล้องหูหน้ากากอนามัยทั้งสองข้าง ห้า ใช้นิ้วชี้สองข้างกดเบาๆที่ขดลวด ให้หน้ากากแนบไปกับสันจมูก และใบหน้า หก ดึงหน้ากากอนามัยให้ครอบจมูก ปาก และดึงลงมาใต้คาง เมื่อสวมหน้ากากอนามัยแล้ว ไม่ควรเอามือสัมผัสด้านนอกของหน้ากากอนามัย เพราะมืออาจสัมผัสเชื้อโรค แล้วเราใช้มือจับจมูก ตา ปากของเราได้นะคะ วิธีการถอดหน้ากากอนามัยชนิดใช้แล้วทิ้ง ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ หรือเจลล้างมือ ใช้นิ้วทั้งสองข้างเกี่ยวสายหน้ากากอนามัยออกจากหู และทิ้งตรงๆลงถังขยะ